หลังมอครับ นี่อะไร เอาเลือกมันสักร้านครับ ข้าวหมูย่าง ผัดกะเพราเป็นไง กะเพราเชียงใหม่เป็นยังไงมั่ง ลองไหม หมูทอด อ่ะ หมูทอดนี่แหละ จัดไป ต้องเด็ดแน่ ก็เจอร้านโยเกิร์ตสมูทตี้ครับ
ครับ
And he gonna introduce in English for you guys.
Yeah. <laughs> Hi there. We are Nom Nom. We made a great smoothie behind CMU University.
Okay.
Yeah. So we
Show me some. Okay.
have a strawberry,
Strawberry flavor, blueberry.
blueberry, yep, and kiwi and orange.
Okay.
Yeah.
And what is the best flavor?
Best flavor.
Yeah, for
So, if you like หวานนะครับอะไรนะ
sweet,
Yeah, a little bit.
sour เปรี้ยว
Ah, okay.
เนี่ยสตรอเบอรี่หวานเปรี้ยว
เออเปรี้ยวหวานใช่ไหม
The sweet one is the
โอเค Recommend strawberry.
strawberry.
Okay.
Yep. Then is you like a little bit อะไรนะเปรี้ยวพี่ลืม
Sour.
Sour.
Okay.
I recommend kiwi.
She's making. Okay.
Yeah, she's making strawberry.
Oh, making strawberry. ราคาเท่าไหร่บอกดิ How much of the one glasses?
Ah, one glass is for 25.
Specify baht or around $1
Yeah. Yeah.
ประมาณ1ดอลลาร์นะ
ใช่ครับ ก็ถ้าสมมุติ if you want
เอาไปพี่ ชิมก่อนดิ
mix for two berry for 30 บาท
อ๋อ ถ้าเกิด
Yep.
mix two flavor ขึ้นไปเป็น
Yep. 30 บาทครับ
โอเค
ใช่ แต่ถ้า 3 อย่างจะเป็น
30 บาท
35 แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเขาจะนิยมแค่ 2 อย่าง อย่างเช่น
เออ
เป็นสตรอเบอรี่กับบลูเบอรี่ก็จะเป็น mix berry ครับผม
โอ้แค่นี้ฝรั่งเขาเข้าใจแล้วเออ
อ่า โอเค
สบายสบาย
ครับผม เวลาเปิดก็จะแค่
ไม่เป็นไร ปั่นเลย จะได้สมน้ำสมเนื้อหน่อย
เวลาเปิดก็จะเป็น5 โมงเย็นถึง5 ทุ่มครับ
อ๋อโอเค
ใช่ 5 p.m. to
ทุกวันไหม
หยุดวันเสาร์วันเดียวครับ
อ๋อครับ
สถานที่เปิดก็เนี่ยครับหน้าป้ายดินคือสังเกตป้ายได้เลย ครับผม
In front of Aidin Gin Coke Restaurant ก็ปั่นกันอยู่ตรงนี้เลย โอเค
มีแต่
อันนี้ของผมปะ
อ่า
ใช่ไหม
อันนี้ของพี่เขาใช่ไหมครับ
หรือเปล่า
เดี๋ยว
อันนี้ใช่ของผมไหม อันนี้ของผมหรือเปล่าไอ้ปั่นปั่นอ๋ออันนี้เหรออ๋อปั่นออกมาได้เลยเรียบร้อยแล้ว
<laughs> โอเคครับ
อ่ะลองชิมเลย
ครับ
อันนี้คือ
สตรอเบอรี่ครับ
สตรอเบอรี่อย่างเดียวเลย โอเคครับพี่ As he said, it's sweet and sour, very good. อร่อยมากเลย
โอเคครับ
มีทีเด็ดตรงไหน
พี่เวอร์ไปแล้วพี่เวอร์ไปแล้ว
จริง ๆ อร่อยมากเลยมีทีเด็ดตรงไหนไหมเคล็ดลับถามคนปั่นเนี่ย
น้องใส่ใจปั่นด้วยพี่
โอ้โห ลายว่ะคำพูดนี้ว่ะ โอเค ก็อ่ะชักชวนสุดท้ายหน่อย
โอเคครับ
ชักชวนเป็นภาษาไทยก่อน
ชักชวนเรื่องอะไรเอ่ย
ก็ชักชวนให้มาซื้อสิ
อ๋อโอเคก็คือร้านของเราอาจจะเปิดไม่ได้นานแต่ว่าถ้าเรื่องรสชาติอะถ้าอะไรยังไงให้มาชิมได้มั่นใจว่าอร่อยชัวร์
โอเค
อะไรอย่างงี้โอเคขอบคุณมากครับ
ทิ้งทวนให้ฝรั่งนิดนึง
ครับ So if you need something a bit sweet or maybe อะไรนะลืมแล้วเปรี้ยวเนี่ยพี่
Sour.
sour you could try us because we made a great smoothie behind CMU University. Thank you.
โอเค
Okay.
Thank you from เชียงใหม่ Thailand
<laughs>
ไลไล
โอเคขอโทษด้วยพี่ ตรงดอยคำอ่ะจะมีร้านชื่อบ้านสวนกาแฟ
ตอนไหนตอนเช้าเหรอ
ถ้าตอนเช้าตรงแถวดอยคำบ้านสวนร้านชื่อบ้านสวนกาแฟแม่งโคตรชิล
แล้วพรุ่งนี้ไปไหนดีอ่ะ ไปไหนได้บ้างแนะนำหน่อย
พรุ่งนี้ตอนกี่โมงตอนอะไรอยากได้
ส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่คนที่มาเชียงใหม่ดอยสุเทพ
แบบไหน
อะไรสุเทพ
ที่แรก
แล้ว
ดอยสุเทพแล้วก็ ส่วนใหญ่
พี่เนี่ยครับบ้านสวนกาแฟอย่างเงี้ยเจ้าของเดียวกับไอดินนะครับ
ชอบไปแนวไหนดีกว่า
ใช่ชิลมากพี่โห
Work ใช่ไหม
สวยครับ
ตอนเช้านี่บรรยากาศแม่งโคตรดีแล้วน้ำ
บอกรถแดงบอกรถแดงรถแดงจะไปประมาณกี่บาท
กลัวเขาไปแล้วเขาจะไม่ได้พี่จะไม่ได้กลับ
ของมัน
เออเ
เพราะ
เนี่ย
พราะว่ามันอยู่ก็ลึกเหมือนกันนะอยู่บนดอยแบบว่าไม่มีรถผ่านอะถ้าไปเองหรืออะไรงี้แนะนำเช่ามอไซค์ไปจะคุ้มกว่าครับ
มัน
ใช่แต่มันโคตรชิลเลยนะผมไปแล้วแบบว่าตอนเช้าไปจิบชานี่แม่งแบบโอ้โฮอะ
เออมันต้องไปให้ได้ป่ะ
จริงๆ
ปกติเขาไปเช้าเลยไหมหรือไปสายหรือไง
คือร้านเขาปิดบ่ายๆแต่ว่าคือถ้าบ่ายๆหรืออะไรงี้ผมว่ามันไม่ชิลแล้วร้านเขาดีจริงๆคือตอนเช้าอากาศดีอากาศเย็นอะไรงี้แล้ว
คนไปเช้าแหละ
แต่ช่วงนี้จะสวยหน่อยๆเพราะว่า
หมอกควันนะ
ใช่แล้วถ้ามาหน้าหนาวพี่น้ำก็จะมีน้ำไหลเรื่อยๆบางทีช่วงนี้มันแรงไง
อา ใช่คือ มันมีการเรียกว่าอะไรคล้ายๆน้ำตกอะผ่านกลางร้านพอดีอะไรงี้แล้วแบบว่าโอ้โฮแม่งโคตรชิลเลยอะ
แล้ว ไอ้ร้านนี้ป่ะร้านที่เป็นเก้าอี้เสียบอยู่ในน้ำอ่ะตั้งอยู่ในน้ำเลย
เออน่าจะคนละร้านกันครับไม่ใช่อันนี้แบบว่าแค่
อ๋อ
ไงเหรอ
อะไรงี้
ฮะ
ถ้าให้แนะนำนี ก็บอกไม่ค่อยถูกหรือจะมีอีกทีนึงก็แกรนด์แคนยอนที่ฝรั่งชอบไปเล่นน้ำกัน
แสดงว่าตอนเช้ามานี่ผมตื่นมานี่ผมไปดอยสุเทพก่อน
ใช่
เพราะร้อนๆก็ทำอะไรกันนะเชียงใหม่
ร้อนเหรอร้อนทำอะไรอ่ะ
ร้อนแน่ใช่ไหมตอนกลางวัน
ร้อนค่ะช่วงนี้ร้อน
ร้อนแน่นอนพี่ก็ที่นี่ก็น้ำตกเยอะนะตรงดอยสุเทพนี่ก็มีน้ำตกอะไร มณฑนาสุคนธาอะไรสักอย่างตรงนี้เนาะเออนั่นก็เล่นได้พี่เพราะแถวนี้น้ำตกมันง่ายแต่ว่าคือ ถ้าเป็นไอ้ดอยสุเทพนี่คือมาเชียงใหม่ไม่ไหวเหมือนไม่ได้มาดอยเชียงใหม่
ดอยสุเทพกับครูบาศรีวิชัยอันเดียวกันไหม
ครูบาก็จะเป็นก่อนถึงพี่ขึ้นไปปั๊บครูบาปั๊บแล้วขึ้นไปอีกทีปุ๊บดอยสุเทพคือบนสุด
ครูบาจะถึงก่อนนะคะ จะเจออนุสาวรีย์ก่อนแล้วก็ขึ้นไปอีก
ใช
อ๋อ่
ดอยสุเทพ
อีกไกลไหมจากครูบา
ไกลอยู่ค่ะ
ในระดับหนึ่งครับแต่ว่าถ้าสมมุติเลยดอยสุเทพไปแล้วจะเป็นดอยปุยแล้วก็ขุนช่างเคียนอะไรเงี้ยไอ้ที่เขาบอกว่าซากุระเมืองไทยอ่ะพี่ก็คือขุนช่างเคียนแต่ว่าตอนนี้ไม่มีแล้วนะมันตกหมดแล้ว
อืม งั้นแนะนำดีกว่าพรุ่งนี้ไปไหนดีพิกัดบ้านสวนอะไรนี้ใช่ไหม
ใช่ครับแนะนำเลย
แล้วก็ดอยสุเทพ
ใช่
ไปไหนก่อนนะไปบ้านสวนก่อน
ไป บ้านสวนก่อนดีกว่าเพราะมันตอนเช้าหรือว่าถ้าพี่ไม่ซีเรียสอะไรเงี้ยพระที่นี่เดินถึง9
อืม
โมงเนาะใช่ป่ะ
ไม่มีแล้วประมาณ6
9 โมง
เหมาจากนิมมานไปรถแดงต้องคิดเท่าไหร่ไปบ้านสวน
ผมตอบไม่ได้เลยเพราะปกติพวกผมขับมอไซค์ไป
200ถือว่าแพงไหม
ผมว่า
ไม่แพง
ก็แพงนะ
แล้วเดี๋ยวนี้รถแดงมันมีประจำมันประจำเส้นแล้วอ่ะมันไม่ได้ไปทุกที่อ่ะ
อ้อเหรออันนี้ก็ไม่รู้เลย
มันไม่ได้ไปทุกที่เหมือนเมื่อก่อน ถ้าเมื่อก่อนคือ เรียกรถแดงไหนก็ได้มันไปทุกที่เลย
ใช่
แต่เดี๋ยวนี้มันมีเป็นเส้นอ่ะไม่แน่ใจว่ามันไปเส้นไหน
ถ้ามาแนะนำเช่ามอไซค์ดีที่สุดพี่เพราะรถแดงแม่งฟันหัวแตกด้วยพี่ก็น่าจะรู้
ก็เขาก็
ผมมาอยู่นี่อาทิตย์แรกผมโดนค่ารถแดงไป1,000อ่ะ
เออ
ผมปวดหัวเลย
พี่เข้าพี่พักกี่โมงครับเนี่ย
<coughs> ก็เดี๋ยวเดินไปเรื่อย
อ๋อมันจะมีอยู่ตรงนึง อะไรนะ ลาบบังเกอร์เขาจะเปิดเที่ยงคืนเด็กมหาลัยชอบไป
<laughs> อ่าใช่ใช่
อันนั้นไกลไปละ
กันครับ
ถ้าสมมุติชอบกินลาบบังเกอร์หรืออะไรเงี้ยตรง
ค่ะ
มันคืออะไรอ่ะ
แถวแถวเรียกว่าเป็นร้านลาบครับ
กินบ่อย
อ๋อ
แต่ว่ามันจะตั้งเป็นเหมือนบังเกอร์หรืออะไรเงี้ยเป็น
มีอาหารเมืองอะค่ะ
ที่นิยมมากๆของที่นี่
เปิดเที่ยงคืนส่วนใหญ่เปิดคนให้คนแบบเที่ยวผับเที่ยวอะไรเงี้ย
อ่า
ไก่ทอดเที่ยงคืนนี้ไม่มีคนไปแล้วเหรอ
ไม่ค่อยอร่อยค่ะไม่แนะนำ
ไก่ทอดเที่ยงคืนนี่ ไม่รู้ครับแต่ว่าลาบบังเกอร์นี่คือถ้าพี่จะกินเที่ยงคืนนะพี่ต้องไป5:30เพราะคนเยอะเยอะแบบโคตรเยอะเลย จานหนึ่ง10 บาทเองพี่รสชาติก็โอเคนะ
อืม
ผมยังตอบไม่ได้เลยว่าทำไมคนที่นี่เยอะเลย
ว่าเชียงใหม่ เชียงใหม่นี่มีอะไรแปลกๆเยอะนะอะไรน่าสนใจเยอะนะ
มาก ใช่พี่
แต่คนอยู่นานๆเขาคงเบื่อนะ
<laughs> อืมใช่ครับ
เคยไปเมืองเก่าไหมคะอย่างเวียงกุมกามอะไรเงี้ย
เออตรงไหนอ่ะ
เรียนกลุ่มกลางนี่
อยู่เส้นสารพี ไม่ใช่เส้น ไม่ใช่เส้นอะไรนะ
สรุปให้หน่อยดิพรุ่งนี้ไปไหนดีเอาพรุ่งนี้ไม่เหลือพรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วจะเข้าเชียงราย
พรุ่งนี้เลยนะครับ
อืม
มาถึงปุ๊บตอนเช้าไปบ้านสวนกาแฟ
อ่า
เสร็จแล้วไปนี่เลยดอยสุเทพดอยสุเทพเสร็จ
ดอยสุเทพอ่าน่าจะเป็นช่วงเที่ยงบ่ายแล้วล่ะมาดอยสุเทพ
พอดอยสุเทพหรืออะไรงี้นะตอน ค่ำๆเย็นๆหรืออะไรงี้ ผมไม่มั่นใจว่าพี่จะไปไหนแต่ว่าถ้าอะไรเงี้ยไม่รู้แกรนด์แคนยอน ที่เขาเรียกแกรนด์แคนยอนที่เนี่ย
เปิดกี่โมงไปแคนยอน
โอ้แกรนด์แคนยอนก็พี่ก็ไปได้ตั้งแต่กลางวันเย็นๆนะครับ ฝรั่งชอบไปโดดน้ำเล่นกันมันจะเป็นแบบเหมือนแกรนด์แคนยอนของอเมริกาหรืออะไรอย่างงี้พี่แต่ว่าจะเป็นเวิ้งเล็กๆที่เขาแบบว่าตักดินไปขายอะ
อืม อืม
เสร็จมันเป็นเวิ้งไปแล้วน้ำเป็นสีฟ้าใสเลยฝรั่งชอบไปแบบว่าขึ้นไปบนยอดปุ๊บแล้วโดดตูมลงมาสูงๆอะไรเงี้ยผมว่าสวยดีนะใช่
เออน่าไปนะ เรียงลำดับไงดี บ้านสวนก่อน
บ้านสวนครับ
แล้วแกแคนยอนไหมหรือว่าดอยสุเทพ
ดอยสุเทพก่อนครับแล้วถ้าเย็นๆเย็นๆอะไรเงี้ยแต่ว่าอย่าเพิ่งแบบว่าพอฟ้ามืดหรืออะไรเงี้ยนะสัก 3-4 โมงอะไรเงี้ยพี่ไปแคนยอนแกรนด์แคนยอนสวย
แล้วค่อยมีเวลาเหลือ อืม โอเคโอเค
ใช่
โอเคครับก็ขอบคุณร้านนี้มากๆฝากไว้ครับส
ได้กินอยู่
ถ่าย
โอ
มูทตี้
อยู่เหรอคะ
เคครับ
โยเกิร์ตอะไรนะ
ถ่ายอยู่เหรอ
<laughs> ถ่ายอยู่ครับ
เออน้องแซงพี่ไปเต็มเลย